ค่ะ เราจะมาบันทึกรายการของวันที่ สิบสอง มกราคมนะคะ สั่งซื้อโทรทัศน์จำนวน สอง เครื่อง เครื่องละ สองหมื่นสองพัน บาท จากบริษัทฮาตาริจำกัดนะคะ จะไปที่ระบบซื้อค่ะ ไปที่ปุ่ม Workflow นะคะ แล้วไปที่ใบสั่งซื้อค่ะ จะมีหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมาค่ะ กดปุ่มโอเคค่ะ กดปุ่ม เอฟ สาม เพิ่มค่ะ ค่ะ เดี๋ยวที่วันที่นะคะ จะเป็นวันที่ สิบสอง ค่ะ ผู้ขายนะคะ พิมพ์จุด ก็ enter ค่ะ ที่ที่นี้จะเป็นบริษัทฮาตารินะคะ กดปุ่มเลือกค่ะ มาที่ตัว ที นะคะ พิมพ์หนึ่งค่ะ ชื่อสินค้านะคะ พิมพ์จุดแล้วก็ enter ค่ะ ในที่นี้จะเป็นโทรทัศน์นะคะ กดเลือกค่ะ จำนวนสองเครื่องนะคะ โอเคค่ะ ในที่นี้เราจะสั่งซื้อในราคา สองหมื่นสองพัน บาทนะคะ กดปุ่มโอเคค่ะ ต่อไปที่แก้ไขรายละเอียดอื่นๆนะคะ เปลี่ยนจากตัว N เป็นตัว Y นะคะ กด Enter ค่ะ ค่ะ มาที่วันที่จะได้รับของนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นวันที่ สิบแปด นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วกดปุ่มโอเคค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กด F สิบ บันทึกค่ะ จะมีขึ้นมาว่าให้พิมพ์ใบ invoice นะคะ ตอนนี้เราจะยังไม่พิมพ์นะคะ no ค่ะ โปรแกรมจะเคลียร์หน้าจอเพื่อบันทึกรายการถัดไปนะคะ ตอนนี้เราจะบันทึกแค่รายการเดียวกด Escape ออกเลยค่ะ ค่ะ กด Escape ออกเลยค่ะ